ส่วนความเป็นมาของร้านเรานะครับคุณแม่เรนูนะครับก็ทำมาเป็น โอท็อป นะครับผมร้านของเรานะครับก็ได้จดทะเบียน จี ไอ เรียบร้อยนะ จี ไอ คืออะไรนะครับคือเขาเรียกว่าเป็นตัวที่บ่งชี้ ทางภูมิศาสตร์นะครับผมว่า ผลิตภัณฑ์ตัวนี้อยู่จังหวัดนี้จังหวัดนี้นะครับผมเราจดทะเบียนเรียบร้อยแล้วเราก็ สวัสดีคุณ แอล แอล นะครับสวัสดีครับก็เราได้ทำมาถึงสามสิบกว่าปีนะครับผมแล้วก็จนมารุ่นนี้นะครับเราได้นำขึ้นมาบนแพลตฟอร์มออนไลน์เรียบร้อยนะครับเพื่อให้ทุกท่าน ได้ช็อปกันแบบเขาเรียกออนไลน์ได้เลยนะครับสินค้าของเรานะครับจะสดใหม่เสมอนะครับผม อ่า นี่นะครับอ่าผมอยากปักตะกร้าที่หนึ่งให้ดูนะครับผม ขออภัยตะกร้าที่สามนะครับผมเป็นถั่วลายเสือคั่วเกลือ ที่เราทำมาอย่างยาวนานนะครับผมอ่าตัวนี้นะครับขนาดสองร้อยกรัมในราคาหกสิบห้าบาทนะครับผมเป็นถั่วลายเสือที่คั่ว คั่วเขาเรียกคั่วผ่านเกลือไม่ได้คั่วผ่านน้ำมันนะครับรับรองเขาเรียกว่า ใครที่รักรักษาสุขภาพหรือว่าทานเพื่อสุขภาพ อันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับผมตัวเนื้อถั่วแน่นอนครับเขามีโปรตีนในตัวถั่วอยู่แล้วนะครับมี ความหวานมันนะครับเขาเรียกว่าครบรสชาติทีเดียวนะครับถือว่าดีเลยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวต้องขออภัยด้วยนะ ขอเลื่อน สวัสดีทุกๆท่านนะครับสวัสดีครับที่เข้ามารับชมเข้ามาเป็นกำลังใจให้กันนะครับผม สวัสดีคุณ โอ คุณโฮเหรอ โฮเกละเหรอครับต้องขออภัยนะ ว่าอ่านผิดหรือเปล่าภาษาอังกฤษผมไม่ค่อยเก่งเลยนะทุกคน สวัสดีคุณแนทครับสวัสดีนะครับสวัสดีคุณแอปเปิลนะครับสวัสดีคุณนิด้านะครับผมสวัสดีทุกทุกท่านที่เข้ามา เป็นกำลังใจให้นะครับผมหรือว่าเข้ามา ดูสินค้านะครับก็ ให้ทุกคนสามารถดูได้ที่ตะกร้าได้เลยนะ ชอบสินค้าตัวไหนนะครับออยู่กับผมช่วงเย็นนะครับบางเทิดขายถั่วลายเสือนะครับผมตอนนี้ผมไลฟ์สดอยู่ที่ อำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับผมจริงๆแล้วนะครับก็ วันนี้ต้องเป็นวันที่ผมไปทำงานเลยแหละแต่พอดีว่าผมเคลียร์ เขาเรียกว่าเคลียร์บ้านนิดนึงนะครับคุณนิด้าเข้าไปดูตะกร้าที่สิบเอ็ดนะครับผมอ่าผมจะพาลูกค้าทุกท่านพาไปดูด้วยเลยนะครับผม อ่าตะกร้าที่สิบเอ็ดนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นถั่วลายเสือเอ้ยถั่วถั่วลายเสือคือถั่วซ่อนลายนะครับตัวนี้มีขนาด หนึ่งพัน กรัมนะครับในราคาสองร้อยหกสิบห้าบาทตัวนี้นะครับเราวิธีการปรุงของเรานะครับเป็นผลิตภัณฑ์ที่เรานำไปต้มก่อนและนำมาคั่วเกลือนะครับมันจะทำให้ตัวถั่วนะครับมีความกรอบนะครับแต่ยังคงรสชาติเขาเรียกว่ารสชาติของถั่วลายเสืออยู่แต่อาจจะ drop มาเขาเรียกว่า อาจจะรสชาติ drop มากว่าตัวที่ผมปักหมุดให้ครั้งแรกเมื่อกี้ก็คืออ่าตะกร้าที่สามนะครับผมก็จะ drop ลงมานิดนึงแต่ว่าความกรอบของเขาก็จะเด่นขึ้นมานะครับผม ไอตัวนี้นะครับเหมาะมากเลยสำหรับคนที่เขาเรียกว่า วัยรุ่นวัยรุ่นนิดนึงนะส่วนใหญ่ส่วนใหญ่วัยรุ่นจะสั่งซื้อตัวนี้นะครับ ก็คนที่มีอายุส่วนใหญ่ก็จะสั่งซื้อแบบตัว original นะครับแต่ส่วนใหญ่และวัยรุ่นนี้จะชอบตัวเขาเรียกว่า ตัวซ่อนลายนะครับก็คือตะกร้าที่สิบเอ็ดที่ ผม ปักหมุดให้หรือยังต้องขออภัยนะ ถ้ายังผมปักหมุดให้เลยดีกว่า นะครับที่ผมปักหมุดอยู่สินค้าเรานะครับก็เป็นส่วนใหญ่จะเป็นถั่วลายเสือนะครับการคั่วของเรานะครับส่วนใหญ่ก็จะคั่ว เราจะใช้การคั่วเกลือนะครับผมใช้ใช้ความร้อนของกระทะผ่านเกลือมานะครับแล้วก็คั่วนะครับ แล้วมันจะทำให้ได้รสชาติของถั่วลายเสือนะครับอย่างชัดเจนเลยนะครับถั่วลายเสือรสชาติของเขาเป็นยังไงนะครับหลายคนไม่เข้าใจยังไม่รู้นะว่าอาจจะเป็น เหมือนถั่วลิสงแหละแต่จริงๆไม่ใช่นะครับ ตัวถั่วลายเสือนะครับตัวของเขานะครับจะมีความหวานหวานโดยธรรมชาติของตัวถั่วเลยนะแล้วก็มีความมันนะครับ ที่เราไปคั่วเกลือเนี่ยจะทำให้เขาเรียกว่า เสาที่แปดบูธบูธตรงไหนนะ อ่าคุณเก๋นะครับ ดี ห้า อ๋อ เสาที่แปดอ๋อโอเคครับบูธนะครับก็จะเป็น เสาที่แปดนะครับอ่า เลขที่บูธ ดี ห้า นะครับในฮอหนึ่งนะครับผมสามารถไปพบปะกันได้นะอ่าอันนี้ ต่อเติมจากเขาเรียกว่า Impact เมืองทองธานีเมื่อกี้นะครับผมอ่าคุณเก๋แจ้งมานะครับว่าเป็นเสาต้นเสาที่แปดใช่ไหม <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่วันเสาร์ที่แปดใช่ไหมครับอ่านี่แซวเล่นนะครับ ต้นเสาที่แปดนะครับ เลขที่ ดี ห้า ห้า D เขา D dog นะครับ D dog ห้าห้า นะครับฮหนึ่งนะครับสามารถไปพบปะกันตัวเป็นๆได้ที่เมืองทองธานีนะครับผมอ่าเรามาพูดถึงรสชาติของถั่วลายเสือนะครับหลายท่านไม่ไม่รู้ยังไม่รู้นะครับ อ่ารสชาติของเขานะครับจะมีความหวานนะครับ ความหวานจากอะไรพี่น้องไม่ใช่ความหวานจากน้ำตาลที่เราใส่ไปไม่ใช่นะเราไม่เคยใส่น้ำตาลนะครับอันนี้จะเป็นรสชาติแบบเขาเรียกว่าธรรมชาติของถั่วเขาเลยนะครับจะเป็นรสชาติหวาน แล้วก็ออกมันนะครับเมื่อเราคั่วผ่านเกลือนะครับความเขาเรียกความเค็มของเกลือก็จะไปเกาะที่ตัวถั่ว เค็มแบบปลายๆนะครับก็จะหวานมัน เค็มกลมกล่อมพอดีเลยนะครับก็ตะกร้าแรกที่ผมปักไว้ให้ก็คือตัวถั่วคั่วฝักนะครับผมอยากจะนำเสนอทุกท่านนะครับอยากจะให้ทุกท่านลองสั่งซื้อไปชิมดูนะครับอ่าตัวนี้นะครับก็ในราคาหกสิบเก้าบาทนะตอนนี้นะครับ อ่าอยากจะให้ทุกท่านอันนี้ซองขนาดใหญ่นะครับผมเป็นขนาด สามสิบคูณสิบห้า นะ ค่อนข้างใหญ่ทีเดียวนะครับอยากจะให้ทุกท่านลองสั่งสั่งซื้อไปชิมดูนะครับผมตัวนี้ ส่วนใหญ่นะครับสินค้าของเราจะเป็นถั่วลายเสือคั่วเกลือนะครับผมอ่าอย่างข้างหลังผมนี่นะครับนี่ตัวนี้ ที่บนบนจอนี่เห็นนะครับที่นิ้วผม ตัวนี้จะเป็นถั่วคั่วอ่าถั่วลายเสือคั่วเกลือแบบ original นะครับผมนี่เลย จริงๆถุงใหญ่ผมมีแหละแต่ว่าพอดีทานทานหมดแล้ว <laughs> นำมาไลฟ์สด นำมาไลฟ์สดแต่ทานหมดเรียบร้อยนะครับ